ทุกครั้งที่หายใจมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกายเนื้อของเรา เพราะฉะนั้นคำพูดที่ว่าเราสร้างไอ้ตัวคาร์บอนออกมาแล้วคาร์บอนเนี่ยมันก็จะไปจับเป็นโครงสร้างต่างๆ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราคิดเราตัดสินใจร่างกายเราจะรับผลกระทบผลกรรมนั้นเป็นชีวิตจิตใจของเราในเฟสถัดไปเสมอในขณะเดียวกันลมหายใจของเราไม่ได้ออกมาแค่จมูกแล้วหยุดแต่มันออกไปปรุงแต่งสภาพแวดล้อมของเราด้วยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราบอกว่าจิตของเราอยู่ที่ไหนเราจะคิดว่าจิตก็อยู่ในเนี่ยอาณาบริเวณของตัวแขนขาแต่ถ้าเรามองไกลกว่านั้นว่าคาร์บอนน่ะที่เราหายใจออกมันคือตัว
อืม
carry ความคิดและจิตใจของเรา มันนำพาความคิดจิตใจของเราออกมากับลมหายใจและอยู่รอบตัวเรา เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าสังคมและเราพูดว่าเรา breathing the same air นี่เป็นคำพูดของฝรั่งเราหายใจในบรรยากาศเดียวกันนั่นหมายความว่าเราจะเข้าใจกันลมหายใจมักจะ connect ตัวเรากับคนรอบข้างเราอยากให้คนรอบข้าง connect กับเราอย่างสุขสงบลมหายใจเราต้องเริ่มมีความสงบอยู่ในนั้น